การแบ่งปันในวันนี้กับเทคนิคการนัดหมายคุยเคสเพื่อเข้างาน Success Olympic นะคะ ดังนั้นวันนี้ยังมีเวลาค่ะที่เราจะพาผู้คนนะคะ เข้าสู่งาน Success Olympic ไปด้วยกันนะคะ แล้ววันนี้เรามีสุดยอดผู้นำถึง 3 ท่านนะคะ มาร่วมแบ่งปันในเช้าวันนี้เลยนะคะ งั้นเรานะคะไปพบกับผู้นำท่านแรกกันเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวท่านเนี่ยต้องเรียกได้ว่าเป็นเทพของการเคลื่อนคนเลยนะคะ ดังนั้นใครนะคะที่ยังไม่ได้เตรียมสมุดปากกานะคะ หรือนะคะยังไม่ได้อยู่ที่หน้าจอนะคะ ตอนนี้นะคะ รีบมาตั้งใจฟังท่านเลยนะคะ เพราะท่านเนี่ยสุดยอดเลยของการที่นำพาคนเนี่ยเข้าระบบได้จำนวนเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งขออนุญาตโปรโมทท่านเลยนะคะ อดีตค่ะตัวท่านเคยศึกษาที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนค่ะโครงการ AFS นะคะ และเคยพบกับวิกฤตของชีวิตค่ะ ที่บ้านล้มละลายนะคะทำให้ท่านเนี่ยตัดสินใจค่ะ เข้ามาสู่วงการของธุรกิจเครือข่ายนะคะ แล้วเริ่มศึกษาเรียนรู้การตลาดออนไลน์เนี่ยตั้งแต่ตอนที่เป็นนักศึกษาเลยนะคะ และปัจจุบันต้องเรียกได้ว่าตัวท่านเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดเลยนะในธุรกิจนูสกินนะคะ และเป็นแบบอย่างของคนรุ่นใหม่ที่ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วค่ะ อยากให้ทุกคนกดเลข8รัวๆเข้ามาในช่องแชทเลยนะคะ กด8 8รัวๆเลยนะคะ เพื่อเป็นการต้อนรับ Presidential Director Platinum ค่ะ คุณฟอกกนสิทธิ์ประวิทย์สุนทรเสนีค่ะ สวัสดีค่ะคุณฟอก
โอเคนะครับ ทุกคนครับกดเลข9รัวๆนะครับ กลับไปในแชทนะครับ ให้กับพี่ส้มโอนะครับ MC สุดสวยวันนี้เลยนะครับ ที่มาเปิดนะครับ Conference Call นะครับ ให้กับ OTG พวกเรานะครับ เพื่อนครับตอนนี้เนี่ยมีกี่คนในที่นี้เนี่ยที่เรากำลังตื่นเต้นกับงาน Success Olympic เนี่ยที่กำลังจะเดินทางมาถึงนะครับเนาะซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ ใครตื่นเต้นพิมพ์คำว่าตื่นเต้นรัวๆลงมาในแชทหน่อยได้ไหมฮะโอ้โหนะฮะมาเลยมาเลยรัวๆเลยนะฮะฟ็อกเอเป็นคนหนึ่งนะครับที่ตื่นเต้นมากๆเลยนะเพราะทุกครั้งนะที่มีงาน Success Olympic นะครับ แล้วเราเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในงาน รวมถึงเราพาเพื่อนใหม่ หรือทีมงานเข้างานได้เนี่ยนะครับ เราจะเป็นคนหนึ่งที่เติบโตมากขึ้นจริงไม่จริงนะครับ ไหนใครคิดว่าจริงพิมพ์คำว่าจริงลงมาในแชทให้ฟอกหน่อยนะครับ ใครคิดว่าจริงลงพิมพ์จริงลงมาในแชทให้ฟอกหน่อยนะครับ ซึ่งวันนี้ครับเราจะมาเตรียมตัวกันโอเคไหมในการที่เราเนี่ยนะครับ จะพานะครับ คนใหม่หรือเพื่อนใหม่เข้างานนะครับ ซึ่งทุกคนครับตอนนี้ครับเพื่อนๆเราว่าตอนนี้เนี่ยฟอกขอเริ่มต้นนะครับด้วยคำถามอย่างนี้ เราว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะ มีเวลาเยอะไหมนะครับ มีเวลาอีกเยอะไหมนะครับ ที่เราจะพาคนเข้างานได้นะครับ ใครว่าเยอะพิมพ์เยอะ ใครว่าไม่เยอะพิมพ์ไม่เยอะ นะครับโอ้โหสุดยอดนะครับ หลายท่านพิมพ์ลงมาว่าเยอะ ถูกต้องนะครับ แปลว่าเราเป็นคนหนึ่งนะครับที่ไม่ยอมแพ้ถ้าเรามีเป้าหมายเราว่าจริงไหมนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคอย่างแรกนะ ที่ฟอกจะมาแบ่งปันในวันนี้ หรือแนวคิดอย่างแรกนะครับ ที่เราต้องมีเลยนะครับ คือเราต้องมีเป้าหมายแล้วเราต้องเชื่อว่าเราสามารถพาคนไปได้จริง ๆ ไม่ว่าเวลาจะเหลือแค่ไหน นะครับไหนใครเข้าใจสิ่งที่ฟอกพูดนะครับพิมพ์คำว่าฉันสุดยอดนะครับลงไปในแชทนะให้กับคนที่คิดว่านะครับตัวคุณเองเนี่ยนะครับจะเอาคนเข้าเยอะๆหน่อยตัวคุณเองจะเอาคนเข้าเยอะๆหน่อยนะครับเนาะโอเคนะครับวันนี้เพื่อนๆครับฟอกมีเรื่องราวเนี่ยนะครับมาแบ่งปันอย่างนี้แล้วกันนะครับเนาะฟอกมีโอกาสนะครับไป นะครับกราบสวัสดีปีใหม่นะครับเนาะ upline หลายๆท่านนะครับเนาะซึ่งก็เป็น upline ของฟอกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขอบคุณผู้เปิดโอกาสไปด้วยเลยละกันนะครับขอบคุณนะครับพี่หมีพี่เนยพี่โป้เพนพี่หนึ่งพี่จีนะครับเรากด242รัวๆลงมาในแชทหน่อยนะครับเนาะโอเคนะครับหนึ่งในบุคคลนะครับที่เป็นผู้มีพระคุณนะครับที่ฟอกไปกราบสวัสดีปีใหม่เนี่ยนะครับเมื่อสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับก็คือพี่หนึ่งพี่จินะครับหรือว่าคุณตินและคุณหรือคุณจิรวรรณวิชัยดิษฐ์นะครับเนาะนะครับทุกคนกด242รัวๆให้ upline นะนี่คือรูปวันที่ไปกราบสวัสดีปีใหม่นะครับพี่หนึ่งพี่จีครับเพื่อนๆครับ แล้วฟอกเด็กก็มีโอกาสนะครับได้ฟังเรื่องราวที่สุดยอดมากๆเลยนะมาความจริงหลายเรื่องราวมากเลยวันนี้จะเอามาเล่าสักเรื่องราวหนึ่งนะครับเนาะในวันที่เข้าไปกราบสวัสดีท่านแล้วก็พูดคุยกับท่านครับในใครพร้อมฟังเรื่องราวนี้แล้วบ้างพิมพ์คำว่าพร้อมลงมาในแชทหน่อย พิมพ์คำว่าพร้อมหน่อยพร้อมนะโอเคนะครับเนาะทุกคนทราบใช่ไหมครับว่าพี่หนึ่งพี่จีเนี่ยนะครับเรียนจบปริญญาตรีและปริญญาโทจากอเมริกาทราบเนาะนะครับเนาะแล้วก่อนที่ท่านจะไปเรียนต่อที่อเมริกาเนี่ยนะครับพี่หนึ่งเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะบวชนะครับโดยที่นะครับเลือกนะครับพระนะอุปัชฌาย์นะครับเป็นนะครับคิดในใจเลยว่าคนที่บวชให้ตัวเองเนี่ยจะต้องเป็นคนที่สุดยอดเท่านั้นใครเคยฟังเรื่องราวเราบ้างว่าคนที่บวชให้พี่หนึ่งเนี่ยคือใคร พิมพ์ลงมาในแชทหน่อยใครคนที่บวชให้พี่หนึ่งเนี่ยคือใครเราเคยได้ยินไหมนะครับ คือนะครับสมเด็จนะครับ พระญาณสังวรนะครับหรือสมเด็จพระสังฆราชนะครับในตอนนั้นนะครับเนาะ เราคิดว่าคนที่บวชให้พี่หนึ่งเนี่ยพระรูปที่บวชให้พี่หนึ่งเนี่ยสุดยอดไหม ใครว่าสุดยอดพิมพ์ว่าสุดยอดหน่อยซึ่งเราทราบใช่ไหมครับว่าปกติแล้วเนี่ยพระสังฆราชเนี่ยจะบวชให้เนี่ยคนที่แบบเป็นแบบว่าโอ้เจ้าคนนายคนอยู่ในวังนะครับชนชั้นสูงเท่านั้นเราทราบไหมไหนใครทราบพิมพ์คำว่าทราบหน่อยแต่พี่หนึ่งเนี่ยนะครับสามารถที่จะให้สมเด็จพระสังฆราชเนี่ยบวชให้ตัวเองได้ นะครับ เราอยากรู้ไหมว่าทำยังไงสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยถึงบวชให้พี่หนึ่งตินได้นะครับเราอยากรู้ไหมใครอยากรู้กดหนึ่งหน่อยนะพี่หนึ่งก็เล่าให้ฟังครับว่า พี่หนึ่งตัดสินใจง่ายมากเลยทุกคนครับในการที่นะครับตัวเองเนี่ยพาตัวเองไปที่วัดบวร แล้วก็มีทหารนะอยู่รายล้อมเลยนะครับแล้วก็ตัดสินใจนะครับก็แบบโหนะเหมือนท่านมีญาณนะท่านก็รู้ว่าโหมีเด็กคนหนึ่งเนี่ยนะครับมานะอยู่ข้างหน้าเสียงดังอยากจะบวชก็เลยเรียกเข้าไปแล้วก็นะครับ โอ้โหบังเอิญมากทุกคนครับสุดท้ายเนี่ยนะครับท่านก็ตัดสินใจเนี่ยบวชให้พี่หนึ่งนะครับหรือว่าคุณตินของเรานั่นเองนะครับเนาะก็บอกโอ้โหท่องบทสวดให้ได้นะพรุ่งนี้นะโกนผมบวชเลยนะครับใครคิดว่าสุดยอดบ้างนะครับและนี่คือวันที่ฟอกไปที่บ้านท่านเนี่ยนะครับก็มีโอกาสถ่ายรูปนะครับพี่หนึ่งเนี่ยหรือคุณตินเนี่ยนะครับตอนที่นะครับสมเด็จญาณสังวรเนี่ยท่านบวชให้ด้วยนะครับเนาะทุกคนครับกดเลข8รัวๆลงไปในแชทนะครับให้กับสุดยอด upline ของเราหน่อยได้ไหมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ฟอกจะบอกอะไรครับฟอกจะบอกทุกคนว่า ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปได้ ถ้าเราคิดจะเอาจริงไหม มันอยู่ที่เป้าหมายของเรา มันอยู่ที่ความคิดของเราว่าเราสู้ว่าเราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจ Nu Skin จริงๆหรือเปล่าใช่ไม่ใช่ ถูกไหมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยในที่เทคนิควันนี้เนี่ยที่อยากจะมาแบ่งปันทุกคนเนี่ยมีอยู่2ข้อทุกคนจดเลยนะครับ2ข้อนะครับเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยเป้าหมายที่เราจะพาคนเข้า SO เนี่ยมันจะมีคน2กลุ่มคนกลุ่มแรกทุกคนครับ นะฮะคือเพื่อนใหม่ทุกคนพิมพ์ลงมาในแชทหน่อยว่าเพื่อนใหม่หรือว่าคนใหม่ คนใหม่เนี่ยไม่ได้มีอะไรมากนะสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรฮะ นะครับยกหูครับ โทรศัพท์แล้วนัดหมายครับ นัดยังไงก็ได้นะฮะนัดยังไงก็ได้นะครับให้เรากับเขาเนี่ยมีโอกาสได้พูดคุยกัน แล้วสปอนเซอร์ก่อน สำหรับนะเทคนิคของฟอกนะคือเราต้องสปอนเซอร์ก่อนเพราะอยู่ดีๆเนี่ยโทรไปขายบัตรชวนคนเข้างาน 2,500 เนี่ยนะครับ ไม่ง่ายเราว่าจริงไหมแต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้คุย 3S ก่อนมีโอกาสได้คุยโอกาสทางธุรกิจก่อนมีโอกาสได้คุยสินค้ามีโอกาสได้คุยแผนก่อนแล้วใช้บัตรนะครับ 2,500 เนี่ยหรือ 3,500 เนี่ยขาย Nu Info Series เพิ่มเนี่ยนะครับเราว่ามีโอกาสขายได้ไหม นะครับง่ายๆเลยปากเปิดธุรกิจเปิดนะครับฟอกเพิ่งนัดเคสหนึ่งนะครับเนาะนัดวันนี้ตอนบ่ายทุกคนดูฟอกไม่มีอะไรเลย ทักไปหาเพื่อนนะครับบอกสวัสดีนะครับทักทายกันเฮ้ยเป็นไงบ้างวะเองไม่ได้คุยกันนานเลยนู่นนั่นนี่นะครับเนาะนะฟอกทำ Nu Skin มาหลายปีเนี่ยเราว่าเพื่อนรู้ไหมว่าฟอกทำธุรกิจ Nu Skin เราว่ารู้ไหม รู้ไหมฮะ รู้อยู่แล้วหน้า Facebook หน้าโปรไฟล์คือไม่ต้องมีอะไรต้องปิดกันแล้วนะฟอกคุยง่ายๆเลยกินกาแฟกัน นะครับ กินกาแฟกัน 11 โมงหรือบ่ายโมงดีอันนี้คือหลังจากโทรไปแล้วนะแล้วก็คุยในแชทต่ออีกทีนึงเพื่อนบอกบ่ายโมงแล้วกันนะครับโอเคเพื่อนเจอกันแค่นี้แล้วเดี๋ยวฟอกก็ไปสปอนเซอร์อัปเดตธุรกิจแล้วก็ขายบัตร SO นะครับง่ายไหมครับทุกคนครับไหนใครคิดว่าง่ายพิมพ์คำว่าง่ายรัวๆลงมาในแชทหน่อยง่ายไหม ง่ายไหมเห็นไหมไม่มีอะไรเลยนะครับแค่เราต้องทำนะครับแล้วก็ต้องเน้นจำนวนอ่ะเอาให้ได้มากที่สุดที่ทำได้นะครับอันที่สองที่เราต้องนัดนะฮะคือใครฮะคือทีมงานของเรานะครับซึ่งอาจจะมีบางคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจไป เพราะเขายังไม่เห็นความคุ้มค่าหรือยังไม่เห็นโอกาสใช่ไหมสิ่งที่เราต้องทำครับง่ายมากเลยมีอยู่2เรื่องนะคือถ้านัดทีมงานนะครับถ้าไม่มั่นใจว่าจะให้ความมั่นใจเขาได้นะคือให้ความมั่นใจชวนเขาเองเนี่ยอันนี้คือเคล็ดลับที่1แล้วนะครับแต่สิ่งที่เราสามารถทำเพิ่มได้คือนัดหมายทีมงานของเราเนี่ยเจอ upline ของเราแล้วให้ upline ช่วยโปรโมทช่วยเปลี่ยนเสียง เราว่า upline ระดับ EBD ระดับทีม elite ในสายงานของเราเนี่ยเก่งไหมนะใครคิดว่าเก่งพิมพ์ว่าเก่งหน่อยใครคิดว่าเก่งมากพิมพ์ว่าเก่งมากให้ upline ของเราได้ไหมฮะ ถูกไหมครับเนาะหรืออีกอย่างหนึ่งครับพาทีมงานของเรา พาเขาเข้ารอบประชุมที่ใกล้ที่สุดที่เกี่ยวเรื่องของการเคลื่อนบัตร ซึ่งฟอกเชื่อว่าอาจจะมีนะอย่างเช่น conference call วันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรอบถูกไหมครับ ซึ่งถ้าเราพามาเนี่ยเขาอาจจะยกระดับและเห็นความคุ้มค่ามากอะไรว่าไปแล้วจะได้อะไรไม่ไปแล้วจะเสียอะไรนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับพาตัวเองเข้างานนะครับแล้วก็พาคนใหม่เนี่ยเข้างาน Success Olympic เยอะๆนะครับเนาะประกาศเป้าหมายนะครับถ้วย Maximum Frontline Winner นะครับรอบนี้เอาอีกครั้งหนึ่งนะฮะทำได้แน่นอนทุกคนทำไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ
โอ้โหนะคะอยากให้ทุกคนนะคะพิมพ์สุดยอดสุดยอดนะคะเข้ามาในช่องแชทนะคะขอบคุณการแบ่งปันของโค้ชฟอกในวันนี้เลยค่ะต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆอยากให้ทุกคนนะเอาพลังเนาะแล้วก็เอาเทคนิควันนี้นะคะไปลุยค่ะทุกคน